เอง กลับมาเป็นตัวเองของดีดีกว่านะคะพอดีแบบว่าจริงๆแล้วเป็นผู้หญิงสาวหวานแล้วไม่อยากเล่นกีตาร์ มันดูแบบเขินๆอายๆอะค่ะเอาเอาเป็นว่ายืนร้องสวยๆแค่นี้ก็พอนะนะคะ ตื่นเต้นนะเนี่ย เออ เขาบอกว่าคนที่เป็นศิลปินดังๆนี่จะต้องสามปีออกอัลบั้มครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเลยนะไม่เคยเชื่อนะมาจนทุกวันนี้นี่ก็เชื่อแล้วนะคะพูดเล่นนะคะ เอาเป็นว่ามาฟังเพลงช้าๆเพลงนี้หวังว่าทุกคนคงจะ ร้องได้นะคะถ้าช่วยร้องตามจะเป็นวันที่เราจะเก็บความประทับใจนี้ไว้สุดยอดเลยค่ะ
เลิกพูดได้แล้ว ขอทีเถอะนะ ไม่ต้องพูดเรื่องไม่จริงให้มันเป็นจริงขึ้นมา เพราะเขาคนนั้น เขาโทรมาหา เขาก็บอกฉันว่าเธอคบเขามานานเท่าไร ไม่เคยรู้จริงๆว่าเธอหลอก บอกว่ารักและไม่มีใคร แค่ตัวปลอมเพิ่งเข้าใจ เพิ่งจะได้รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนข้ามคืนไม่ใช่คนที่รักหมดใจ เสียเวลาที่จะพบกันต่อไป ก็เป็นได้เพียงแค่คนชั่วคราวเป็นแค่เงาของเขาใช่ไหม แล้วเธอทำได้ไง ทำร้ายหัวใจ ที่รักเธอ โทรไปไม่รับ ไม่ค่อยมาหา ชอบพูดไม่มีเวลาพบกันไม่นานก็ไป ที่เคยหวาดกลัว ที่เคยเอะใจ แล้วมันก็จริงถ้าเขาไม่โทรฉันคงไม่รู้ ไม่เคยรู้จริงๆว่าเธอหล หลอกบอกว่ารักและไม่มีใคร แค่ตัวปลอมเพิ่งเข้าใจ เพิ่งจะได้รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนข้ามคืนไม่ใช่คนที่รักหมดใจ เสียเวลาที่จะคบกันต่อไป ก็เป็นได้เพียงแค่คนชั่วคราวเป็นแค่เงาของเขาใช่ไหม แล้วจะทำได้ไง ทำร้ายหัวใจ ที่รักเธอ ไม่รักไม่น่าหลอกกัน รู้จริงๆว่าเธอหลอก บอกว่ารักและไม่มีใคร แค่ตัวปลอมเพิ่งเข้าใจ เพิ่งจะได้รู้ก็เป็นได้เพียงแค่คนข้ามคืนไม่ใช่คนที่รักหมดใจ เสียเวลาที่จะคบกันต่อไป เป็นแค่เงาของเขาใช่ไหม แล้วจะทำได้ไง ทำร้ายหัวใจ ที่รักเธอ ไม่รักไม่น่า หลอกกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะสำหรับคนข้ามคืนนะคะก็อยากให้ใครหลาย ๆ คนได้ฟังแล้วก็ เอาเก็บเป็นข้อคิดหลาย ๆ อย่างนะคะ หลาย ๆ อย่างแล้วก็เพลงนี้นะคะ อีกเพลงหนึ่งนะคะเพลงจริงนะคะเป็นเพลงที่